เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้า ที่แปลงสวยท่านผู้ชมไม่เลือกซื้อเลือกอยู่นะเป็นที่ปลูกบ้านครับเลียบคลองชลประทาน เข้าจากถนนเส้นนี้ไปครับเข้าซอยจากถนนเส้นนี้ไปหน่อยหนึ่งนะครับพื้นที่1งานครับอยู่ในเขตอำเภอเมือง 490,000 บาทเท่านั้นเองใกล้ตลาดใกล้ร้านค้าครับใกล้โรบินสันแค่8กิโล บิ๊กซีเซเว่นซีเจโลตัสครับไม่ไกลครับ ปากซอยก็มีร้านค้าร้านสะดวกซื้อ เข้าซอยไปนิดเดียว ห่างจากโรงพยาบาลแค่6กิโลเมตรเท่านั้นเอง ติดเลียบคลองชลประทานครับเป็นที่สวนครับเป็นที่สวนข้างหลังนี้เขาทำสวนกันครับ ตัวที่ดินหน้ากว้าง10เมตรยาว30เมตรครับ นี่เลยเลียบคลองชลประทานนี่เลย สนใจไปดูสถานที่จริงก่อนได้ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ เบอร์โทรเจ้าของก็อยู่ใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยนะครับจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนัดดูที่หรือบ้านใส่ตรงถึงผู้ขายได้ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยนะครับแปลงนี้อยู่ตำบลรั้วใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี ห่างวัดป่าเลไลเพียงแค่4กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ตัวที่ดินนี่ครับตรงนี้ครับ สนใจใส่ตรงถึงผู้ขายได้เลยครับ 490,000 บาทสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ